สวัสดีครับพี่น้องลุงชาญพาเบิงหรือ ครูไทบ้านนอกนะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ว่าสิ บ่เฮ็ดแล้วนะครับ เรื่องเอ่อปกลอตเตอรี่นะ พอดีแฟนคลับเพิ่นถามหาพี่น้อง อ่าก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ว่าซั่นติดตาม ถือบ่ถือกะเฮ็ดโลดว่าซั่นติดตามอยู่ ก็เลยสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง เอ่องวดนี้เนาะกะมาเป็น กรมแรงงานนะครับเนาะเป็นการเอ่อทำงานนะ มี เอ่อผู้ชายสามคนนะครับเป็นแรงงานแต่ว่ารู้สึก ความรู้สึกหรือสายตาที่ผมเบิ่งนี่ เอ่อมากกว่าแรงงานชั้นชั้นชั้นล่างนะครับก็สิเป็นวิศวะนะครับวิศวกรนะ ซึ่ง ถ้าแปลได้นะครับกะ ตามนี้นะครับ งวดที่สิมาครับวันที่สอง พฤษภาหกสี่นะครับ อันนี้เป็นการคิดคำนวณตาม ฉลากนะครับตามฉลาก นะอาจจะถูกหรืออาจจะ บ่ถูกหรืออาจจะเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ขอให้โชคโชคมันหมานนะครับนะน้ำกัน ครับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ